สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มาอัปเดตให้ก็นะครับ มีการ์ดนะครับ มีการ์ดเข้ามานะครับพี่ๆให้นะฮะวันนั้นผมได้องค์หนึ่งนะฮะต้องไปตามหาให้พี่ๆนะฮะวันนี้ก็ได้มานะฮะสี่สี่การ์ดนะครับ แล้วก็นะครับก็จะมีนะฮะเป็นกำไลนะฮะเบี้ยแก้นะข้อมือข้อแบบแบบถักนะครับ มาให้พี่นะครับนะ วันนี้มีมาไม่มากพี่ชายมีมาไม่มากนะครับ แต่ให้พี่ได้รับชมได้จับจองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับนะ รายการแรกนะฮะขอเป็น นี่ฮะ รายการแรกขอเป็นการ์ดครับนี่ฮะ นี่ฮะได้มาเนี่ยฮะสี่ใบนะครับ เป็นการ์ดเหนือดวงนะครับ เป็นการ์ดเหนือดวงนะครับนี่ฮะ การ์ดเหนือดวงนะนี่ที่เอาไว้ด้านหลังโทรศัพท์ก็ได้นะพี่นะ นี่ฮะไว้ด้านหลังโทรศัพท์ก็ดีนะครับนี่ รีบจับจองกันพี่นะฮะรีบจับจองกันนะองค์ละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ แผ่นละสามร้อยบาทนะการ์ดหนานะพี่ไม่ใช่บางนะ หมายถึงน้ำน้ำหนักกำลังดีเลยนี่นะนี่ นะไว้หลังโทรศัพท์ผมใช้ตลอดครับนะผมใช้ตลอดพี่ชายนะครับ เนี่ยผมใช้ตลอดครับ ใช้จนเก่าแล้วพี่ดูดิ นะฮะใช้จนเก่าเลยครับผมใช้มาน่าเป็นปีแล้ว นี่ฮะ ใบละสามร้อยบาทมีสี่ใบเท่านั้นพี่นะมีอยู่สี่ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการถัดไปนะครับ เป็นเบี้ยแก้ถักนะครับ เป็นเบี้ยแก้ถักนะครับนะมีอยู่สามอันนะฮะมีอยู่สามองค์เท่านั้นนะครับ เลข code number นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะพี่ นี่ฮะเลข code number จะอยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่จะมีเลข code number อยู่ทุกองค์นะครับ ทุกองค์นะนี่ นะครับ นี่ฮะ นี่เลข code number อยู่อย่างนี้นะพี่นะนี่ฮะ อ่าส่วนอ่าเบี้ยแก้ถักนะครับนะก็แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะองค์สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะนี่ฮะ สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะ นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับขอมาอัปเดตนะฮะ ให้พี่ๆกันหน่อยนะครับนะให้พี่ๆกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นรายการถัดไปนะพี่นะ รายการถัดไปขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ รายการถัดไปก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับอ่าเบี้ยแก้อ่าที่ไม่ไม่ใช่เป็นถักนะครับ ก็จะเป็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมือนะฮะเป็นเบี้ยแก้ที่เกี่ยวเอาไว้ห้อยได้นะครับ เลข code number มีทุกองค์นะครับ นี่คือเลข code number นะครับสามารถจะเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็องค์ละสามร้อยเหมือนกันนะพี่นะ องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันฮะ นี่ฮะรีบแจ้งได้คู่ละห้าร้อยนะพี่เนาะนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับนะลองเลือกดูวินะครับ ราคาเท่ากันพี่ชายนะฮะชอบถูกใจแบบไหนนะครับ รับประกันการันตีแท้นะฮะรับประกันเลยครับนะนี่ จากวัดนะครับนะ รายการนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปครับก็จะเป็น รุ่นนี้ฮะได้มาหนึ่งองค์พี่ชายนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับรวยพันล้านนะครับรุ่นนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหินเลยนะครับออกโดยตรงนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับตอนจองนะครับนี่ด้านหลังเป็นลายมือหลวงปู่นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่หกนะรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะจองมีสี่ห้าร้อยนะครับวันนี้ครับได้มาองค์หนึ่งนะครับผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาจองรุ่นนี้แพงมากนะฮะแพงจริงครับวันนี้ขอรุ่นหลุดมาได้มาองค์หนึ่งก็อยากมาให้พี่ๆนะฮะแบ่งปันนะครับใครจะจองแจ้งได้เลยว่าเป็นเหรียญอ่า กรมหลวงชุมพรนะพี่นะแจ้งได้เลยนะครับนะวันอ่า อี พี นี้น้องไม่ได้ระบุนะฮะระบุรายการนะครับ ต่อมารายการถัดไปนะฮะเป็นพระหุลมานนี่พระหุลมานนะครับนะมีองค์เดียวนะฮะพระหุลมานมีอยู่แค่องค์เดียวเท่านั้นพี่นะครับใครจะรับแจ้งได้พี่นะรายรับแจ้งได้นะครับพระหุลมานมีองค์เดียวนะราคาเดิมพี่ชายองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดสามเหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นครับรายการนี้พี่นะครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปขอนำเสนอนะครับเป็นรายการถัดไปก็คือจัมโบ้สองนะฮะเงินล้านรายการพิเศษนะครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเหลือองค์เดียวนะฮะองค์นี้นะสองร้อยห้าสิบบาทพี่สองร้อยห้าสิบบาทมารับได้เลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นเสื้อเกราะพระอาจารย์ประสูติหน่อยนะครับขอแจมมานิดหนึ่งนะครับเสื้อเกราะพระอาจารย์ประสูติขอแจมนิดหนึ่งพี่นะครับนะอ่านี่ฮะ ขอแจมนิดหนึ่งนะครับมีอยู่ห้าองค์นะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับทองเหลืองนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์อยู่ช่วงนี้นะพี่นะผมไม่อยากแกะซีลนะฮะจะผิวเสียนะเลขโค้ดเบอร์อยู่ช่วงหลังตรงนี้นะนี่ครับรายการนี้ลงยาดำที่สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะเอางี้อ่าใครรับแจ้งนะครับพระอาจารย์ประสูติรายการที่หนึ่งนะตรงนี้นะฮะ ต่อมาพระอาจารย์ประสูติรายการที่สองนะครับนะรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับพุทธาภิเษกด้วยนะครับต่อมาเนื้อทองแดงครับซาตินนี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามกะไหลเงินลงยาไอ้กะไหลเงินฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันนะฮะเอาไปพี่ชาย อี พี นี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับได้มานะครับต่อมานะรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับ นี่ฮะฝังตาแดงครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบนะฮะรายการนี้สองร้อยแปดสิบราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าเนื้อทองแดงซาตินครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้เอาไปราคาเดิมครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะพระอาจารย์ประสูติรายการที่ห้านะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีมหาอุดนะครับมหาอุดนะฮะ ไปตามมาหาให้พี่ๆได้อีก สามองค์สุดท้ายนะครับ ไปตามหาให้พี่ๆได้อีกสามองค์สุดท้ายครับนี่ มหาอุดนะครับ หาตามให้พี่ได้อีกสามองค์สุดท้ายครับ ใครรับแจ้งได้พี่นะครับ องค์ละสามร้อยบาทเหมือนเดิม ราคาแบ่งปันพี่กับพระปิดตายอดมหาอุดนะครับนี่สำหรับ อี พี เย็นนี้ครับคร่าวๆนะฮะคร่าวๆครับประมาณนี้พี่ชายนะฮะชอบถูกใจรายการไหนทักมาได้เลยพี่ชายนะครับเดี๋ยวรีบจับจองให้นะครับรีบจับจองให้นะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ